สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A จากช่อง Nai A อีกแล้วนะครับผม คือตอนนี้นะครับมีกระแสนะครับ เป็นการพูดกันในโลกออนไลน์โซเชียลนะครับ เกี่ยวกับตัวนี้เลยครับผม นี่ครับผม ไวไวนะครับ ว่า ผลิตจากเนปาลหรือไทยแลนด์นะครับ คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไวไวเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยมาก็นานแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะ พามากินแบบ ไทย original style ของเรานะครับ สามแบบที่เรากินกันเป็นประจำนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ครับเข้าสู่ การกินไวๆนี่แหละครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับที่เรากินกันตอนเด็กๆแล้วก็ ปัจจุบันก็ยังมีคนกินอยู่นะครับ อยากจะบอกว่า ประเทศไทยนะครับเป็นคนกินเจ้าแรกๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่า เนปาลมากินตามตอนไหนนะครับผม นี่เลยครับคือการกินแบบ snack ไทยเรานะครับผม ง่ายๆเลยครับ เราต้องขยำก่อน นี่ขยำเลยครับ โอ้ ฉีก กระเด็นเลย แล้วก็ฉีกซองออกนะครับแล้วก็เอา เครื่องปรุงนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันของไวๆนะครับแล้วก็เครื่องปรุงที่ให้มานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ฉีกเลยนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปในซองนะครับ ผมยังเชื่อนะครับว่าปัจจุบันก็ยังมีคน ทานแบบนี้อยู่นะครับผม อยากจะบอกอีกอย่างนะครับว่ามีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ กินแบบนี้เหมือนกันนะครับก็คือยำยำช้างน้อยนะครับผม ไม่รู้ปัจจุบันนี้ยัง นิยมกินยำยำช้างน้อยอยู่ไหม นี่ครับวิธีที่หนึ่งนะครับแล้วเราก็ ปิดซองนะครับแล้วก็เขย่า นี่ครับ แล้วก็เป็น snack นะครับแบบที่คนไทยชอบกินนะครับ บางคนใช้ช้อนนะครับแต่ผมใช้มือนะครับจ้วงลงไปเลย นี่ครับวิธีที่หนึ่งที่คนไทยสไตล์ชอบกินกัน อยากจะบอกว่าเป็นไทย original style นะครับผม เนปาลนี่ น่าจะมาทีหลังนะครับ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่า คนต่างชาติไม่รู้นะครับว่า ไวไวนะครับเป็น Made in Thailand นะครับผม วิธีแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีที่สองนะครับผม ครับผมเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะครับ วิธีที่ คนไทยเราชอบกินกันแบบไวๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เลยครับผม เราจะทำแบบหน้าซองนะครับ คือต้มด้วยการเทน้ำร้อนลงไปนะครับผมตามนี้เลยครับ อ่า เด็กคนนี้คงโตแล้วนะครับผม นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูเลยนะครับผม มือมันเมื่อกี้ ขออนุญาตเอาเครื่องทุเรียนก่อนนะครับขออนุญาตใช้กรรไกรนะครับผม ตัดเลย แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ มันมีสูตรอยู่นะครับคือ การ เทแบบนี้นะครับ ให้เทน้ำน้อยๆนะครับผม เพื่อจะได้เข้าเครื่องของไวๆนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย คือมีคนอเมริกาเขารีวิวของเนปาลไว้นะครับใส่น้ำซะเยอะเลย แล้วก็ บอกว่าเผ็ด ก็คือ เนี่ยครับ นี่เลยที่ปลายซองของไวไวมันจะมี ที่ใส่พริกลงไปนิดนึงนะครับผม ไม่นึกว่าที่อเมริการีวิวของเนปาลนะครับ จะเผ็ดได้ นี่ครับอันนี้ผมทำตามวิธีหน้าซองเลยนะครับ แล้วก็ปิดเอาไว้ โอเค และอันนี้เดี๋ยวผมจับเวลาเลยนะครับ นี่ครับ ผมจับเวลาแล้วนะครับ โอเค สามนาที เดี๋ยวสามนาทีเสร็จแล้วมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับผม ตอนนี้นะครับครบสามนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทำตามหน้าซองเลยครับ นี่ครับผม ควันขึ้นเลยครับ สามนาทีเป๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับผม วิธีที่สองเนี่ยครับสำหรับคนแบบว่า ขี้เกียจเอามาต้มนะครับ ใช้แบบน้ำร้อนเทลงไปเลย อย่างที่คนอเมริการีวิวของไวไวของเนปาลนะครับ เผ็ดนี่ถือว่า เป็นคนที่ กิน ส้มตำของเราไม่ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ กินแบบนี้นะครับก็จะ เส้นกรอบๆนิดนึงนะครับแล้วก็ <coughs> จะฝืดๆคอหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ ไว ไว ดีครับผม นี่ครับวิธีที่สอง เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนที่สามกันนะครับว่าการทำไวไวของ Original Thai Style เป็นยังไงนะครับไปดูกันครับผม ครับผมเข้าสู่ขั้นตอนที่สามนะครับ ที่จะทำไวๆนะครับขั้นตอนนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะเอามาต้มเลยครับผม เพราะว่า จากที่กินขั้นตอนที่สองตามหน้าซองไปนะครับผม คือการเทน้ำนะครับบางทีถ้าเราเทน้ำเยอะเกินไปนะครับทำให้เครื่องไวๆมันไม่เข้าเส้นนะครับ แล้วจากที่เทไปเมื่อกี้นะครับ มันจะสุก ข้างล่างอะครับผมแต่ข้างบนก็ยังมีความกรอบๆอยู่แต่รอบนี้ผมจะเอาไปต้มเลยครับผมไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาต้มไวๆกันนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมเอา น้ำไวๆที่ต้มขั้นตอนที่สองเมื่อกี้ไปนะครับผม เทเข้าไปนะครับเข้าเครื่องกันนะครับ เมื่อกี้ทานหมดแล้วครับผม ผมไม่กินทิ้งกินขว้างแน่นอนนะครับผม เทลงไปเลย โอเค น้ำจะได้เข้าเครื่องกันนะครับผมตอนนี้น้ำกำลังเดือดปุดๆเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาไวๆใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นไวๆห่อแรกนะครับใส่ไปด้วยเลย แล้วก็อีกห่อหนึ่งนะครับ ใส่สองซองเลยครับผม สรุปนะครับวันนี้ผมกินสามซองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต้มเสร็จแล้วนะครับจะแตกต่างจากขั้นตอนที่สองยังไงไปดูกันครับผม เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่สามนะครับ คือการต้มนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับเส้นนะครับ จะมีความเหนียวนุ่มนะครับผม และน่ากินมากกว่า ขั้นตอนที่สองด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าครับผม ผมชอบกินแบบขั้นตอนที่สามมากกว่านะครับ แต่สำหรับใคร บางคนอาจจะชอบแบบ กรอบข้างบนนะครับก็จะแนะนำขั้นตอนที่สองนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ Original Thai Style to eat ไวๆนะครับก็คือ คนไทยนั่นเองนะครับ ผมอยากจะบอกเลยครับว่าที่เนปาลเอาไปนะครับ เขามาติดต่อกับทางประเทศไทยนะครับแล้วก็ ขอสูตรเอาไปตั้งโรงงานที่เนปาลนะครับ แต่ว่าพอดีว่าทางเนปาลมันอยู่ ครึ่งโลกพอดีนะครับผม ทางพวกอเมริกาหรือว่าต่างชาตินะครับ ที่ เอาไวๆของเนปาลไปกินนะครับ ก็ทำให้นึกว่าเป็นของ Made in เนปาลนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ มันผลิตในไทยนะครับ Made in Thailand ครับผม อยากจะบอกเลยว่าคือ Made in Thailand ไวไว ของเรานะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมขอจัดการกับไวๆ ตรงนี้ก่อนนะครับผม ครับผม จบไปแล้วนะครับกับการทาน สาม วิธีแบบ Original Thai Style นะครับ การทานไวๆนะครับผม คืออยากจะบอกนะครับว่า นี่แหละครับคือ การกินแบบไทยแท้เลยนะครับผม ไม่มีใครมาลอกเลียนแบบได้นะครับผมอยากจะบอกให้ คนที่รีวิว ต่างประเทศนะครับว่าอันนี้คือ Made in Thailand นะครับผมไวๆครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วกดกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Nai A ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ Nai A ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ